มื้อนี้เมนูแกงเห็ดค่ะ จะมีหอม หอมแดงเด้อค่ะ แล้วก็พริกสดนะคะ หรือไผบ่มีพริกสดก็ใส่พริกแห้งได้ค่ะ เครื่องแกงของคนอีสานก็จะประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีเห็ด เห็ดสามอย่าง ก็มีเห็ดเข็มทอง เห็ดขอนขาว แล้วก็เห็ดเฟือง เห็ดพวกนี้สามชนิดนี้มันจะช่วยล้างพิษเด้อค่ะ เราจะคั้นน้ำยานางแล้วก็ต้มยานางสุกแล้วก็เอาเห็ดลงเนาะ หลังจากนั้นก็จะใส่พริกที่เราเฮ็ดเครื่องแกงไว้เนาะ ก็จะมีพริก อ่า พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ค่ะ กับหอม หอมแดง หอมแห้งนะคะ เอามาใส่ลงไป หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลา ผงชูรส เกลือนิดหน่อย แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ ปลาร้า เราจะบ่ใส่ปลาร้าขวดเด้อค่ะ นี่พริกแกงเราก็จะประมาณนี้ค่ะ อ่า แกงอาหารอีสานจะใส่พริกแกงประมาณนี้ค่ะ จะบ่เผ็ดร้อนนะคะ นี่ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่กระต่องปลาแดกกองไว้ ปลาแดกเราจะเป็นปลาแดกที่ อ่า เราเฮ็ดเองค่ะ หมักไว้สามปี หลังจากนั้นเราก็จะกรองเนาะ มันจะมีกากค่ะ แต่ถ้าปลาแดกขวดมันจะบ่มีกากเนาะ มันสุกแล้วเราก็ปรุงเรียบร้อยแล้วเราก็ชิมค่ะ ถ้ารสชาติโอเคเราก็ตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟหรือกินได้เลยค่ะ หลังจากนั้นตบท้ายลืมคาวใส่หอมเนาะค่ะ ลงไป ผักอีตู่นำค่ะ ถ้ามีผักอีตู่ก็ใส่ลงไปค่ะ ซดร้อนร้อนกินตอนเที่ยงกับส้มตำ แซ่บขนาดค่ะ นี่ผักอีตู่ตามลงไป ตักใส่ถ้วยมากินบัดนี้ ร้อนห่วยห่วยกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน แล้วก็ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดจักหน่อย แซ่บแซ่บ ลองเฮ็ดกินค่ะ แซ่บหลาย เฮ็ดขายก็ได้ เฮ็ดกินอยู่บ้านก็ดีเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ